ก็เห็นสาวเบนซ์พรชิตา แอบไปซุ่มทำโรแมนติกอยู่ไกลถึงปราสาทหินพนมรุ้งอื้อหือหรือว่าจะเอามาทำวิดีโอ presentation ของงานแต่งคะ
ไม่มีว่าที่เจ้าบ่าวมิกบรมวุฒิขนาบข้าง แถมชุดยังแฟนซีเกินกว่าจะถ่ายทำวิดีโอ presentation งานแต่ง หันไปเห็นผู้กำกับอาตู่นพพลและทีมงานเป่าจินจงอีกหลายสิบชีวิต เลยถึงบางอ้อว่านางเอกเบนซ์พรชิตาอยู่ในกองถ่ายละครสาปพระเพ็งที่ดันด้นจากกรุงเทพไปปักหลักถ่ายทำกันอยู่ที่ปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ปล่อยให้พระเอกโฬม พัชฏะแต่งหล่อชิวๆอยู่กับน้องมิวลักนาราและเพื่อนนักแสดงอีกหลายคนว่าที่เจ้าสาวเบนซ์ฟิตจัดจากทุกกำลังใจของแฟนละครที่เข้ามาทักทายและแสดงความชื่นชมถึงตัวขอประเดิมเข้าฉากเป็นคนแรกด้วยซีนที่ดูเหมือนจะง่ายสบายไม่โหดแค่เดินแสดงอำนาจของแม่ทัพศรีหสาแห่งเมืองปุระอมรที่กำลังโกรธเกรี้ยวเจ้าปรันมาแห่งแคว้นศรีพิษยาหรือหนุ่มโฬมที่ไม่ยอมอ่อนข้อให้นี่ถ้าไม่เจอพื้นขรุขระบันไดสูงชันและช่วงก้าวยาวๆของบรรดาลูกน้องสกัดดาวรุ่งมืออาชีพอย่างสาวเบนซ์คงเล่นเทคเดียวผ่านแล้วล่ะค่ะ
ถ้ามันก้าวไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปได้ จังหวะ
เออมี stand-in ไหมคะ มี stand-in ลงบันไดให้เขาไหมอ่ะ
มองนิดนึงได้เหลือบมองไปเรื่อยๆได้ไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่มุดตานะโดนตบลงบันได เดินยากมากอ่ะ คือถ้า คือด้วยความที่ว่าถ้าถ้ามันเป็นหน้าหลังมันโอเค แต่กลัวขาพลิกไงคะเมื่อกี้ เวลาเดินก็เกร็งเหมือนกันนะ คือเดินแล้ว ทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นทหงทหารเนี่ย คือถ้าไม่ได้มองพื้นเนี่ยยังไงมันก็เกร็งอยู่แล้วโดยธรรมชาติถูกปะแล้วเมื่อกี้นี่ทางลงเมื่อกี้คิดถึงมุตาเลยกลัวจะตกลงมา <laughs> ก็ตกบันได มันทางทางมันไม่เท่ากันนะพี่ แต่ละขั้นมันก็แบบใหญ่เล็กไม่เท่ากันอะไรเงี้ย แต่ว่าที่เห็นเนี่ยกว่าจะใส่ชุดเสร็จนานมากนะ เป็นชั่วโมงเหมือนกันเนาะ กว่าจะมัดกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยากอยู่เหมือนกันใส่ประมาณสี่ชั้นได้ โชคดีเนอะอากาศดีแต่ว่าอาจจะแดดร้อนนิดนึง ไม่ได้มาที่เนี่ยประมาณ สิบเจ็ด ปีที่แล้วอะค่ะ แต่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ก็จริงๆแล้วพอเห็นคนมามีคนท่องเที่ยวที่นี่เราก็ชื่นใจเนาะ รู้สึกว่าเอออย่างน้อยแบบเป็นปราสาทแต่ว่าคนก็ยังมามาเที่ยวกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ